เฮกเด็กเตอร์ลูกนี้
Oh, a lovely ball.
หาช่องดีครับ แล้วปั่นเสาสอง
Can he keep his composure? It's still alive.
ลงไปนอน
And second time around, he scores!
วิกเตอร์ ซ้ำ สวัสดีครับ อี พี สองแล้ว ตอนนี้ก็เตะชิงทุนอยู่นะครับ ตอนนี้ pre-season ก็อยู่อันดับสามของตาราง นัดต่อไปเจอ เอ็ม เค ดอน ก่อนที่จะไปเตะนัดต่อไปนะครับ นี่ครับ ก็คือรายชื่อสามคนที่ผมอยากจะเสริมเข้ามานะ แต่ไม่รู้เขาจะมาหรือเปล่า ตอนนี้ก็ มันอ่านชื่อว่าอะไรอ่ะ ธนวัฒน์นี่คือไม่มาครับ เพราะว่าเราอยู่ลีกต่ำเกินไป เขาเป็นนักเตะเลสเตอร์นะ ส่วนฟุตเทิลนี่ ผมจะยืมแล้วก็ซื้อขาด ต้องลองดูครับ อ่ะ ได้ แต่ไม่รู้เขาจะมาไหมนะ ถึงเราจะตกลงผ่านก็ ค่าตัวจะเท่าไหร่ ล้านหนึ่งได้ปะ ล้านหนึ่งได้ไหมครับพี่ พี่จะเอาเท่าไหร่ล่ะ ก็ผมไม่รู้นี่ <laughs> ยิ้มใส่ ล้านสี่อ๋อ โอเคครับ ลองต่อไหม ลองต่อสักล้านสามเลยก่อน ยัง ยัง ยังไม่บีบมาก ยังมีโอกาส <laughs> ล้านสองก็ได้ ล้านสอง ขอนิดนึงพี่ ได้ปะ เฮ้ย เองนี่นะ โอเค อาหารเรียบร้อยครับ เป็นเรา เป็นเรา ประหยัดไว้สองแสนเอาไว้ ตอนเซ็นสัญญากับมันต้องมาจ่ายค่าเซ็นสัญญาอีก ค่าบนนั้นกินเปล่าอ่ะ ทีนี้ก็รอแค่ว่าพุทเทิลเขาจะมาหรือเปล่านะ โอเคครับ ผมไป search ชื่อมาแล้วมันอ่านว่ามัวครับ เอเลียสมัว แหม ผมก็เรียกชื่อผิดมาตั้งแต่ภาคยี่สิบไปได้เขินเลย ตัวนี้ก็น่าจะซื้อเลยครับ เพราะว่ากองหลังเราเนี่ย มันมีตัวหนึ่งส่วนสูงมัน มันยังไม่ผ่าน ตัวนี้นี่หกฟุตหกนิ้ว อืม ผมว่ามันอยู่ลีกวันเนี่ย ค่าตัวไม่น่าจะแพงมาก เก้าแสน น่าเนาะเลย เลยยิ้มยิ้มยิ้ม ยิ้มอย่างนี้ เย้ไป ซื้อเลย ซื้อเลย จับมือ ทำดี ทำดี สวัสดีครับคุณมัว อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้เป็นผู้จัดการ ลองดู เขาจะยอมหรือเปล่า ถ้าไม่โอเคราคานี้ก็ค่อยๆคุยกันก่อนก็ได้นะครับ โ <laughs> อเค ไม่ใช่มาลุกหนีไปเลยอย่างนี้ก็ แหน่ ใจร้ายเกินไปนะ ก็คุยกันก่อนก็ยังดีนะ ถ้าไม่เอา ไป เจอกันไอ้หนู หนูใครแก่กว่ากันวะ เรียกไอ้หนู เอ่อ ใครวะที่ตัวมันไปเตี้ยวกันเนี่ย เออ แล้วก็ผมเพิ่งเห็นนะว่าไอ้เด็กเด็กเตอร์เนี่ย เด็กเตอร์เอ็ดเวิร์ดเนี่ย มันน้ำหนักร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะ คือผอมมาก แล้วก็ไม่มีความทักษะอะไรติดตัวเลย
Nope.
ความเร็วเก้าสิบ คล่องตัวแปดสิบสอง ถือว่าต่ำสำหรับผมนะ น่าจะพัฒนาเยอะเลย ผมจะเน้นเรื่องความคล่องตัว แต่ไอเด็กนี่ปั่นได้ แต่ยิงฟรีคิกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ข่าวร้ายนะครับผมก็คือฟุตเทิลเขาไม่มานะครับ เอ่อ ผมจะทำยังไงดีล่ะ ฤดูกาลหน้าผมอาจจะได้ซื้อคาริอุสนะ ผมอยากให้โอกาสเขานะ มันมีช่วงหนึ่งผมชอบฟอร์มเขา มาแล้วครับผม นัดที่สาม
Hi everyone, it is an absolutely splendid day for football and we're looking forward to the game.
ไม่รู้ว่าเราจะได้ไปต่อหรือเปล่านะ เจอ กับ เอ็มเค ดอน
I'm Derek Ray, ready to bring you match commentary, and alongside me is Stuart Robson.
นัด นี้ ของ เราเสื้อสีดำครับ
And we have more live action from the pre-season for from him today.
บุกจากซ้ายไปขวา นะครับเป็น แมตช์เดบิวต์
Well, it seems like a good signing to me.
ของ เอเลียส มัวแล้ว
Oh, Stuart, a chance!
โอ้
Well, credit to him for trying it.
ย
Didn't miss by much.
ไอเนี่ยโบเต็ง ยิงน่ากลัวนะลูกนี้ ดูดิ นึกว่าหายแล้ว ส่งขึ้นบนไปหาวิกเกอร์ วิกเกอร์ดึง แล้วหลุดครับ หลุดครับ วิกเกอร์ วิกเกอร์ โอ้โห ไม่หลุด แล้วโยนเข้ามาตรงกลาง
Can they forge ahead?
เด็ก เตอร์ไม่ได้ขึ้น
Well, struggled to get it away properly. Looking for that final pass.
เขาบุกหนักทางขวานะแต่ตรงนี้ตรงกลางเราโล่งมาก
Dangerous looking attack.
เอ้ย ไม่ออกเหรอ
Electing to cross into the centre.
จอแดน
Might still be problematic.
จอแดนหม่งได้ไงวะ ได้ล็อก ไม่ได้ล็อกยืนบัง
Ethan Robson.
ยืนบัง
Fantastic work to thwart the danger.
มอดตัดบอลได้ครับ ส่งให้ลาเน่ แดนกลางมีกิลเลียม แล้ววิกเกอร์ต่อแล้วโยนขึ้นบนยาวไปหา
Effective looking pass.
ล็อบสัน ส่งกลับมาหาวิกเกอร์ วิกเกอร์ลง วิกเกอร์ เพื่อนไม่เติมมา
Well, they're on the scent of something positive.
ตาสับลูกนี้ โล่งเลยครับ
He's got to get to that cross.
มัวตัดออกมาได้
Perfectly positioned to take it away.
แต่ยังไม่พ้น
What a save!
มัวบอกกูเหนื่อยนะเนี่ย drop back ครับ drop back ตามแท็กติก
And Boateng,
ถอยถอยถอย
chance to do damage.
กลางรับไปไหนมัน
Can they take the lead?
โอ้
Must score! Touched onto the woodwork. And there it is! An almost intuitive piece of finishing.
โดนก่อนแล้วครับ
Mohamed Asa. Useful looking ball.
โอ้มันมาอีกแล้ว อืม
Well, he had a bit of work to do in getting to that through ball, the goalkeeper.
ทอม มี่จอร์จตัดบอลออกมาได้ แดนเลี้ยงขึ้นมาลูกนี้หาเพื่อนอยู่ข้างบนมีวิกเกอร์ ส่งให้เด็กเตอร์ เด็กเตอร์หาเพื่อนอยู่
Edwards.
เด็กเตอร์เห็นช่องแล้ว
A real attacking intent from the Vipers.
เด็กเตอร์เห็นช่องแล้ว วิ่ง วิ่งลากเข้ามายิงหักข้อเสาแรกครับ
Chances on. A goal! Real excitement. A back and forth type of game.
นาทีที่สามสิบหก ตีเสมอได้ครับวิกเตอร์ลูกนี้
Now they're level.
Against the keeper, and the outcome was never really in doubt.
โดนดึงเสื้อ
He never looked like missing that.
Business on this occasion.
หืมหืมโอ้โห เอ้ย จอแดน
An alert intervention.
จอแดนเป็นตัวเล็ก เลนลูกนี้ เลนลูกนี้ยังไง ไม่น่าทันแล้ว เอ้ย ทัน ข้างบนมีวิกเกอร์ เห็นเพื่อนแล้ว ส่งไป เด็ก เตอร์ ลูกนี้เสา
Well, it could be on for him here.
สอง เรียบร้อยครับ
And there it is!
สองประตูต่อเนื่อง
Two goals in a matter of minutes!
โกเขายังอื่นๆอยู่โกเขายังอื่นๆอยู่ ต้องรัวต้องรัว
Incredible stuff!
แหมเสื้อมันสวยจริงๆไอเด็กคนนี้
Well, just look at this again. The speed of counter-attack is so impressive.
นึกว่า จะเสียแล้ว
And when he gets onto it, he decides to go for power.
อื ม
It's a really emphatic finish.
เลนส่งมาเป็นเน็ตส่งกลับ
Lane,
แล้วก็ กลับให้เบนเน็ตอีกรอบ
I must say this looks promising.
เบนเน็ต speed แล้วเปิดเข้าแดนกลาง
And space for the cross.
เสาสองนี้จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ด
Making sure nothing came of it.
เป็นเด็กเตอร์ลูกนี้
Well, showing good patience.
เด็กเตอร์ม้วน เด็กเตอร์ เด็กเตอร์เบียด ตับแล้วหักเข้า ไม่
Just unable to take advantage of that developing situation.
ยูเลียมลูกนี้โดนเบียดนิดนึง
Oh, great defending.
เอวิงตันตัดออก มาได้
Bodies forward and the break looks on.
วิ่งเข้าไปปะทะหนึ่งที
And good use of advantage.
<laughs> กระเด็น
The referee allowing play to continue.
เหลืองไว้เนี่ยมัว เอาแล้วมัวมาอีกแล้ว เอ้ย
Now it's with Boateng.
เฮ้ยเฮ้ยทำเป็นเล่นไปทำเป็นเล่นไป
Dangerous looking attack.
แดนกลางโล่ง เลยลูกนี้ไม่น่ามีปัญหา
And the cross goes in. Not all that convincing defense.
In the second half.
ไอ้ซ่ามันมาแล้ว
Excellent use of the ball as they make their way forward.
มัว มัวยังไง มัวบังอยู่ บัง บังเสาแรก
Well, that pass easy on the eye. And a goalkeeper in great form.
เก็บ
And he's just pulled off an absolutely stunning.
ทอมมี่จอร์จเซฟออกไปได้ ลูกเปิดมุมของทาง เอ็ม เค ดอน เปิดเข้ามาลูกนี้
Over it comes. Well, the clearance half-hearted.
เลนโผล่ออกมาได้ อืมนักเตะเราทำไมเป็นตัวเล็กจังวะ เบียดไม่สู้ ล้ำไหมเนี่ยจาน ยิงตัน
He cuts it back.
โอ้
Still alive.
ไปแล้วเด็กเตอร์ลูกนี้มาที่ฝั่งซ้ายดึง
Delightful pass.
ดึงหนึ่งจังหวะแล้วมันปั่นได้แล้ว ใส่
Perfect challenge.
โดนจิ้มไปก่อน วิกเกอร์ส่งกลับให้กิลเลียมแล้ว เสา สอง
It's got to be!
ติดบล็อก ซ้ำเลน
Able to close down the shot. Oh, did so well to deny him.
เอาเอา เอา จิ้มหนึ่งที
Not a fantastic piece of defending, was it?
เรียบร้อย สวยละ โอเคมัว
Well, fine reading.
วิกเกอร์ลูกนี้เล่นเร็วครับ ส่งให้กิลเลียมแล้ว
Gilliam.
เอ็นพลิกออกหาช่องทางขวาแล้ว ยัดเสา แรกอ้าวติด
And a timely intervention of stoppage time, say the officials.
เค ดอนศาสตร์ยาวมาที่ฝั่งซ้าย จอแดนมงตัดออกมาได้ หมดเวลา ครับผมชนะสองต่อหนึ่ง
And there it is, the final whistle. The home fans are going to be happy with this result.
แล้ว เทอย่าง นี้ เข้ารอบปะครับ
Well, Derek, they didn't dominate the game by any means today, but overall they had the better of the chances and just about deserved.
ถ้าเสมอ คือ ถ้าฝั่งนั้นแค่เสมอนี่คือ เราเข้ารอบนะ แล้วก็มีทีมติดต่อขอซื้อจอร์จ ไมเออร์ ผมจะยังไม่ขายแล้วกัน เพราะว่า
Nope.
นักเตะเราจะไม่พอใช้เอานะ ถ้าเกิดมีตัวเจ็บขึ้นมา เราจะยังขายใครไม่ได้ใน ช่วงนี้ สเกลชุดแรกมาแล้วครับ เบลเยียม คนแรก เอ่อ สแต็ก สแต็กห้าสิบเอ็ดไม่ไม่ไม่ได้เลย ห้าสิบสามไม่เอาครับ
Nope.
สี่สิบเก้าไม่เอา หกสิบสี่ อ่ะ ได้ลุ้นนะ แบ็กซ้าย อ่ะ ดูก่อน ดูก่อน
Nope. Nope.
เหลือก็ไม่มีครับ แบ็กซ้ายอนาคตไกลนะ ส่วนสูงไม่ค่อยมีเท่าไหร่ แต่ว่า อืมบาดเจ็บยาก ตัวเล็ก โอ้ยยังไม่ผ่านนะ ปล่อยให้หมดเลยพวกนี้ แล้วนัดเปิดฤดูกาลครับผม โอ้โหฝนตก
Hello everyone, the heavens opened earlier and the rain shows no inclination to stop.
ไปเยือนเอ็กซ์เตอร์ซิตี้ครับ ลีก ทู
We're looking forward to the game anyway. I'm Derek Ray, getting ready to bring you all the action, accompanied by my broadcasting partner, Stuart Robson.
แหม ฝนตกอย่างนี้ ลางไม่ค่อยดีหรือเปล่า <laughs>
And you can really sense the anticipation in the crowd ahead of kickoff with their respective league seasons about to get underway.
โอ้กอง เชียร์ฝั่งเจ้า บ้านครับ อ่า ก็ ตัวไม่ใหญ่มากครับไม่น่ากลัว อะไร
It's Exeter City up against the Vipers.
ไอ้แต่ไอ้ตัวสูงนี่พวกสา
Well, the atmosphere is incredible inside the stadium, Derek.
ประตูเขาใช่ปะนี่
There's a real sense of optimism amongst the fans about the new season and what it might bring.
ของ เราใส่สีฟ้ามา เลย
It's been a long wait, but hopefully we get a great game to kick their campaigns off.
เสื้อแขนยาวก็ สวยนะเนี่ย มีขายไหมครับเนี่ย ยำทอมมี่จอร์จ
So the initial eleven for the home side.
Well, in this shape, unless their wing-backs play further forward.
รายชื่อฝั่งเอ็กซ์ เตอร์ซิตี้นะครับ เอาเว้ย
And this confrontation is underway.
เริ่มเตะครับผมศูนย์ประตูต่อศูนย์ ที่บ้านของเอ็กซ์เตอร์ซิตี้จังหวะนี้ เอ็กซ์เตอร์ซิตี้ เลี้ยงเข้ามา บอลยังอยู่แดนกลางครับ เราถอยไปตั้งรับก่อน มาดีก็มาดี ก็มาดีฮู้ฮู้
Plenty of options.
เฮ้ย
He's beaten his man.
เฮ้ย เป็นโล่งยังไง บัง
Real chance.
อาแดบังไม่ได้ลูกนี้
Blocked it brilliantly.
ไปครับ ยูเลียม
And a tidy tackle.
ยูเลียมแล้วส่งไปให้ เลนแล้วเห็นช่องเพื่อน มีช่องนิดนึง
Edwards.
เอ็ดเวิร์ดเด็กเตอร์ครับวิ่ง
Oh, big chance.
วิ่ง วิ่งแล้วเสาสองลูกนี้เป็นประตูครับ
And a goal! That is a very bright start.
สี่นาที
Perfect way to open.
โอกาสครั้งแรกครับ เป็นประตูเลยครับ เปิดฤดูกาลได้ สวยงาม นะ
Well, let's look at this again, Derek, because the transition when the ball changes hands is so quick, but he's still got so much work to do.
<laughs> ไม่ โดนยิงก่อนเหมือน pre-season โอ้โหดูโดน เบียด
Just look at the strength he shows to hold off the defender and still get his shot away.
ดีที่ซ้อมยิง มานะคมพอ สมควร
That's a really good finish.
To another. Fed over towards the back post.
ต้อง อาแดมงออกมาได
It might still be problematic.
้ วิกเกอร์
Gilliam.
แล้ววิกเกอร์ครับว่างพอดีครับ แต่ เฮกเด็กเตอร์ลูกนี้
Oh, a lovely ball.
หาช่องดีครับ แล้วปั่นเสาสอง
Can he keep his composure? It's still alive.
ลงไปนอน
And second time around, he scores.
วิกเกอร์ ซ้ำ
But the keeper left to wonder what his defenders Were doing.
เป็นประตู สองประตูต่อหนึ่งแล้ว ล็อบสันมันไปยืนเบ่งกล้ามอะไรแถวนั้นเนาะ โอ้เฮกเตอร์ลงไปนอนแล้วนะเมื่อกี้
Well, here it is again, and I feel a bit sorry for the goalkeeper because he makes a very good save to start with.
โอ้ ยิงติดเซฟครับเลกเตอร์ แล้ว
Where are his defenders following in? It's the attackers that get there first, and it's a very good finish.
วิกเตอร์ วิ่งเข้ามาโหม่งซ้ำได้นะ นี่ เกือบออก ยังไงหา ช่องอีกแล้วเพื่อน
Well, that is how to run at defenders.
ลาเน่โล่งๆลูกนี้ให้ลาเน่เล่นหน่อยแล้วดึง
Lane.
โอ้โหดึงไกลไป สไลด์ สไลด์ ส่งให้เบนเน็ต
And they could face difficulties here.
เบนเน็ตดึงกลับ ข้างล่างมีวิกเกอร์ ลูกนี้
Great opportunity.
วิกเกอร์ เป็นประตูครับ
Oh, crucial tackle. Brilliant.
อ้าว ล้ำหน้า
Oh, I think he'll be kicking himself. Ruled offside.
Well, his instinct should have told him he was offside there.
แหมเห็น คิดอยู่ว่าล้ำไหม แต่คิดว่าไม่ล้ำนะดูดิ
He has to be more alert in the box.
นิดเดียวครับ โอ้โห ครึ่ง ครึ่งเท้าอ่ะ แบบเฉียงๆอย่างเงี้ย เตอร์ อยู่ที่ปีกขวาตอนนี้
Creative look about this.
ยังไง ยืนบัง ยืนบัง อุ๊ บาว บาวโล่งเกิน แมตเจ
Big chance!
อืม
And how well the keeper did.
ตรงตัวครับลูกนี้
Well, that's just exceptional. He reacted so quickly there.
ถ้าเกิดไม่ ตรงตัว อาจจะเข้าก็ได้ อ๋อ ขยับมาแบบเขายืนตำแหน่งดีแม่ไปต้องชมเขาหน่อย ทอมมี่จอร์จเขายืนตำแหน่งดีครับ
And now the delivery.
ต้องยืนเฝ้า เสาให้เราอีกเป็นฤดูกาลเลยเนี่ย
And the problem not completely solved.
วิลเลียมลูกนี้ยังไม่เห็นเพื่อน
And in the end, no damage done.
ดึง อีกทีนึงแล้ว เห็นแล้วครับ ล็อบสัน ล็อบสันวิ่งเร็วพอหรือเปล่า กระชากหนึ่งที
Well, they know they need to stop him. Could cross it in here.
Nope.
เล่นท่าไม่ติด ต่อต้นมาให้มอร์ตัน มอร์ตันเห็นแดนกลางมีวิกเตอร์ลูกนี้ ส่งเข้าแดนกลางไปแล้ว
Oh, surely.
ลาเน่
Well, he couldn't quite hit the target, Stuart.
Well, it's a decent effort, but I don't think it was ever going to trouble the goalkeeper.
หลุดกรอบไปครับ ลูกนี้เขาบุกมาแล้ว ไงครับ ล้ำหรือเปล่า ล้ำหรือเปล่า ยืนขนาดนั้น
Could be. Can they slot it home?
โอ้ มัว
Well, last gasp defending, but brilliant defending.
วิกเกอร์ จังหวะสวนกลับวิ่งดิเพื่อน
Well, I still can't believe that didn't go in, Derek.
เพื่อนไม่ วิ่งแล้ว
What an incredible save.
อ้าวฟาว เลย เราฟาวด้วย
Well, the referee wasn't going to let that go.
เพื่อนไม่วิ่งอ่ะสวนกลับไม่ได้เนี่ย
He's played it short here.
เล่นสั้นครับ อุ๊อุ๊จังหวะขุกขิกหน้าโก บังครับยืนบัง
Collins has it.
ยืนออไว้ ยืนออไว้ ยืน ออ
He must finish! That really would have changed the equation had it gone in, Stuart.
หัวหน้าเขา ไม่คมเท่าไหร่นะ
Well, he needed to score there.
คมที่หายแล้วเรา
That made...
ตัดบอลลูกนี้ เตะโดนขา สไลด์ดักไม่ถึง ราวไง
Could pull one back here
อู้
and rattling the post.
มัวครับเกี่ยวมาก่อนเลย หมดครึ่งแรก ครับ
Well, able to survive that attacking push.
โอ้โห เกือบ แล้วนะ
And with that, the first half draws to a close.
เกือบแล้ว เป็นเน็ตส่งกลับไปให้แดนกลาง ข้างบนตรงกลางมีเพื่อนเต็มเลยครับ
Gilliam. Edwards.
ส่งไปให้วิกเกอร์ก่อน วิกเกอร์แล้ว
A real opening now.
เด็กเตอร์ว่างเลยลูกนี้ซัดเรียบร้อยครับ
And a goal! What a magnificent display! It's such a one-sided contest here.
สองประตูในนัดแรกแล้วนะครับผมได้ลุ้นดาวซันโวเลยเนี่ย
Well, as you can see, he doesn't mess about here, does he? He's strong, well-balanced and skillful.
โอ้โหแล้วดูครับ โยกหาย
That's a top-class finish.
เออเด็กเต้ครับโยกหลอกให้ชอกช้ำนี่ไปเลยหนึ่งช้ำนี้ส่งมา
This looks promising. There's plenty of know-how.
เราบังบังไม่อยู่
Oh, terrific save from the keeper.
จอร์จ เซฟ
Well, that's just a wonderful save.
แต่บอลก็ออกไป แล้วแหละ
How did he stop that?
แต่ก็เซฟ ไว้ปลอดภัยแล้วนะดีกว่าปล่อยให้มันเข้ามุมแคบเนี่ยครับเซฟออกไปก่อนลูกเตะมุมของทางเอ็กเตอร์เจ้าบ้านลูกนี้เปิดเข้ามา
And over comes the corner.
เบนเน็ต อ้าว ติด
Well, he failed to get it away properly.
เบนเน็ตเคลียร์
Fine tackle there to prevent a chance.
ลาเน่ครับวิ่งลาเน่วิ่งช้านิดนึงหาเพื่อนอยู่หาเพื่อนอยู่โดนแซงอย่างนี้ส่งดี กว่าครับ
Been so much speculation in terms of whether the transfer would go ahead, but it will go ahead, Stuart.
เด็กเตอร์วิ่งแล้วลูกนี้เปิด ยาวมา ที่ข้างหน้าเด็กเตอร์เด็ก เตอร์
Well, certainly a lot of focus on the boy over the last year or two, and he seems to have a bright future ahead of him.
จะดึงกลับไม่ทัน ดึงหักออก ซ้ายทีหนึ่งไม่ทัน
Hopefully it turns out to be a good move and he can continue to develop his career.
ครับ เนี่ยลูกนี้สไลด์
Well, at the moment, they...
ตัดฟาวเดี๋ยว
You can't really tackle like that and expect to get away with it.
รอดครับนึกว่า แดง ไปละ
Booking to come, you would think. Well, the referee has decided to book him.
มัวครับมัวเอเลียส มัว
Well, it's not a good challenge, and quite rightly, he gets a yellow card for that.
<coughs> แหมเต็มแข้งโอ้โหโดนเตะท้องคืนวิกเกอร์เลี้ยงก่อน <laughs> วิกเกอร์ไม่ค่อย ส่ง
He's managed to lose his marker.
วิกเกอร์โยกหนึ่งทีแล้วไกลไปครับจิ้มไปให้ลาเน่ลูกนี้
It should be a goal! And I'll tell you what, on this sort of form, very few would lay a glove on them.
โล่งๆครับผมตรงยังสวยแม่
Well, here's the replay, and he shows great awareness to play this through ball.
ก็วิกเกอร์
And the timing of the run is just as good.
ไม่ล้ำด้วย ครับแปร หน้าเป้า
As for the finish, it was never in doubt.
ประมาณเจ็ดหลาครับตรงนั้นอ่ะอ๋อไกลอยู่ไกลอยู่เกือบจุดโทษโอ้โหนึกว่ายืนอยู่หน้าเส้นเห็นเพื่อนแล้วลาเน่ยืนโล่งๆอยู่แล้ว
Lane.
เด็กเตอร์ครับหลุดมาอีกแล้วลูกนี้โยกหนึ่งทีแล้วเสา แรกครับ
And that's a hat-trick! Tearing apart this defence time and again.
แฮตท ริก
They simply can't handle him.
นาทีที่เจ็ดสิบหกครับห้าประตูต่อศูนย์ กิลเลียมแล้ว
And this has certainly been an away day to remember.
เห็นลาเน่ ลาเน่ส่งให้เด็กเตอร์ก่อนลูกนี้เด็กเตอร์ยังไงเด็ก
Stuart, your assessment.
เตอร์เด็กเตอร์แตะ
Well, the result has never really been in doubt, has it?
แตะแล้ว ดึงม้วน
They've created so many chances with some brilliant attacking play.
ม้วน หาย
I think they've looked an outstanding team today.
แล้ว เปิดมันปั่นเยอะอยู่นะ มันน่าจะพอได้ อื
Perfect technique, but no reward, sadly, for...
ม
Now, I believe changing circumstances in one of the other games.
เกมบุกของ <coughs> เอ็ก เตอร์ซิตี้
Alex Scott will tell us more.
แอนกลางลูกนี้
And there it is, a goal, but will it be purely a consolation?
Well, here's the goal again, and it's a really nice ball to put him through. The vision to set up the chance is outstanding.
เราพลาดเองแหละเนี่ยลุยโล่งเลย
And then the shot could not be hit any better.
แล้วเขายิงดีด้วย
Struck with such venom. Great goal.
A glut of goals, five one it is.
สเต็ปวิกเกอร์ สเต็ปวิกเกอร์ครับ
Take it away.
สเต็ปวิกเกอร์ เบียด สับหนึ่งที
Making excellent progress with the ball at his feet.
แล้วออกขวาสุดมาเลย แล้วโดนเบียดหนึ่งที
An alert piece of defending.
โดนเบียดทีเดียวก็เด่นเลยตัวตั้งใหญ่ โอ้โทษห้านาทีเลยเหรอวะ จะอะไรขนาดนั้น
And possibilities here. It should be.
มันมาอีกแล้ว มง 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 อะแด ม ง
And goal kick, just as it was looking promising.
โอเค ครับปลอดภัยลูกนี้ เป็นเน็ตลูกนี้เวลายังไม่หมดยังไม่หมด
Bennett.
โยนเข้าไป แดนกลางมี
Crossing into the middle. Well, he failed to get it away properly.
เด็กเตอร์มงลูกนี้ อ้า ว เป่าหมด
And so the final whistle here.
เวลาก่อน
The visitors come out on top, Stuart.
ทางของ
Yes, Derek, that's exactly the start you want.
BOOK BERG ครับ บุกมาชนะเอ็กเตอร์ ซิตี้ห้าประตู
Yes, one or two players looked a little bit tired towards the end of the game, but that's to be expected.
ต่อหนึ่งครับนี่ครับ เด็กเตอร์เอ็ดเวิร์ดแฮต ทริก
Overall, I thought it was a really good display.
โอ้เสียง โหหรือเสียงอะไรเนี่ย แล้วคาราบาวครับ รอบแรกก็คือ ในฤดูกาลนี้ผมจะยังไม่เน้นบอลถ้วยนะ เพราะว่า เพราะว่าเรายังไม่พร้อมที่จะไปลุ้นแชมป์กับทีมใหญ่ๆหรอกครับ ก็จะซิมไปเลยนะ เรียบร้อยครับ <laughs> ตกรอบเลยหรือไม่ ตกรอบเลยเปล่าครับ ตกไปเลยก็ได้นะ เพราะว่านักเตะเราจะได้ไม่เหนื่อยมากด้วย เรานักเตะเรายังไม่พร้อมหลายชุดสำหรับเตะต่อเนื่องหลายๆนัดอย่างเงี้ย
Nope.
เอ็ดเวิร์ดมีคนมาขอซื้อเหรอ มอร์ตันเนี่ยไม่ขายแล้วครับ
Nope.
เขาเล่นดีเก็บไว้ก่อน แต่เอ็ดเวิร์ดเนี่ย อืม มีแถมด้วย แถมแบ็กซ้ายมาให้ เอ้ย เซนเตอร์แบ็ก ในเงินห้าล้านเจ็ดผมว่าตัวเนี้ยนะ มันระดับร้อยล้านว่ะ เสียใจด้วย ทางของเด็กเตอร์เนี่ยเดี๋ยวผม block offer เลยนะก็คือไม่ขายทุกกรณีไว้ก่อน
Nope.
เดี๋ยวสักค่าตัวพุ่งๆก่อนแล้วค่อยปล่อยนะ เด็กมันเพิ่งอายุสิบแปด เด็กอังกฤษซะด้วย